มื้อนี้ก็สิยังบ่ทันได้ออกจากดอกกะหล่ำเด้อทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็สิเป็นเมนูให้พ่อบ้านคือเก่าจ้ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นหยังดอก ดอกกะหล่ำมันหัวใหญ่แฮง ก็เลยต้องเฮ็ดสองคาบจ้ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดไข่เจียวดอกกะหล่ำให้พ่อบ้านคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง ก็สิมีดอกกะหล่ำซอย ต้นหอม มีไข่ มีแครอทจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็สาดตามที่พอใจเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ก็สิบ่ได้ใส่หยังหลายอย่างค่ะพี่น้อง ก็สิมีโกกิเพื่อประสานเนื้อไข่ของเฮากับดอกกะหล่ำให้อยู่เป็นแผ่นเดียวกันนะคะ บ่ซั้นมันสิเป็นขั่วกะหล่ำใส่ไข่ <laughs> ตามด้วยไอ้แป้งโกกิจ้ะพี่น้อง กับพริกไทย เกลือธรรมดานะคะ น้ำตงน้ำตาล หยังแซ่บก็ใส่ลงไปทุกคนค่ะ นี่เห็นบ่ ชูรสนี่ขาดบ่ได้เด้อค่ะ <laughs> บำรุงผม <laughs> ตามด้วยพริกไทยนะจ๊ะทุกคนค่ะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นก็โคเล โคเล คนๆ ให้เข้ากัน จนให้ไข่มันฟูฟ่องล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่เห็นบ่ พอคนแล้วเราก็พักไว้ให้มันฟูฟ่องซะก่อนเด้อทุกคนค่ะ นี่กำลังได้ที่ละ หลังจากนั้นก็สิพามาทอด เป็นจั่งใดเนาะวิธีทอด <laughs> ก็สิใส่น้ำมันพืชแล้วก็ตามด้วยเนยให้หอมนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง พอน้ำมันอุ่นๆ ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตบๆ หน้าเขาให้เนียนนะจ๊ะพี่น้อง ให้เป็นแผ่นสวยงาม หลังจากนั้นก็สิมาหมักไก่ค่ะ มื้อนี้มีสามเมนูเด้อทุกคนค่ะ หมักไก่ของเฮาก็สิใส่หลายอย่างอยู่จ้า <laughs> จดเอาเด้อจ้า เอาดินสอมา สูตรพิเศษเด้ ม่วนแล้ว <laughs> เอาเล่นเด้อจ้า สูตรใครสูตรมันนะคะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรบ่ได้คือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ใส่ทุกอย่างที่เราเคยใส่นั่นแหละจ้า รสดี พริกไทย น้ำตงน้ำตาล ผงชูรสก็ใส่ลงไปจ้าพี่น้อง กงเกลือ อันนี้ก็สิใส่โกกิลงไปนะจ๊ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้ไก่เขาติดกันปานใดจ้า เวลาทอดนะคะ แม่เหมียวก็สิหมักใส่น้ำมันพืชไปด้วยนะจ๊ะ เพื่อให้อกไก่ของเฮานิ่มลง น่ากินมากขึ้น หลังจากนั้นก็สิใส่งาคั่วลงไปจ้ะพี่น้อง เพื่อเพิ่มความหอม พอหมักไก่ไว้แล้ว เฮาก็สิมาทำการกลับด้านไข่เจียวของเรา เป็นใดพี่น้อง ป๊าด นึกว่าไข่เจียวสเปน <laughs> คล้ายๆ กันเลยล่ะทุกคนค่ะ ไข่เจียวสเปนนี่เขาสิใส่ไข่เจียวกับไข่กับไอ้มันฝรั่งเนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นกลับรอบที่สองแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว ช่วงรอให้มันสุกอีกรอบก็มาเล่นกับน้องกระต่ายของเฮานิดนึงค่ะพี่น้อง มีสัตว์เลี้ยงตัวเดียวในบ้านจ้ะพี่น้องค่ะ พอเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาเทลงถาดของเฮาเลยจ้ะ ว้าย นึกว่าแป้งพิซซ่า ลูกบอกว่าไม่ ไข่เจียวนะไม่ใช่พิซซ่า เพิ่นว่า หลังจากนั้นฉันก็เอารถอีแต๊กของเฮามาไถแล้วค่ะพี่น้อง ไถมันเป็นสามเหลี่ยมน่ากินนะ เห็นบ่ ตักขึ้นเบิ่งพุ้นนะ ว้าย น่ากิน ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อแซ่บสำหรับท่านใดที่อยากลดความอ้วน หรือ <laughs> อยากให้แบบเจ้าของกินเฮลตี้สักวันสองวันนะคะ กินประจำบ่ได้ดอก สิขาดไอ้โปรตีน <laughs> แม่เหมียวก็มีกับข้าวนี่ล่ะค่ะ กับ